พวกเราหล่อวันนี้ไปดูคลิปกันเลย วันเปิดมาผม นั่นก็มาอยู่ตรงหน้าที่ไหนไม่รู้ แล้วผมนั่นก็ได้ตัวนี่มาจากเพื่อนผมมาส่ง มาจากไอ้ตรงตึกสีแดงนี่แหละผม และเพื่อนผมกะจะชวนเปิดคลิปเหมือนทุกครั้ง แต่เพื่อนผมคงไม่รู้ซะแล้วว่าผมเปลี่ยนมาใช้การพากย์แทนแล้วโอ้ ผมจึงวิ่งไปกะจะไปลงด่านสักหน่อย แต่ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่นั้น ผมก็เหลือไปเห็นโรนัลโด โอ้ CR7 เวนผมในการจะไปขอลายเซ็นแต่เขาวาร์ปหนีไปแล้วนะเซ่ ผมจึงทำการเดินหนีไปที่อื่นอื่นอีกกว่า เพราะสงสัยว่า CR7 คงไม่ต้อนรับผม ผมนั้นก็ได้เปลี่ยนจากไอ้เจ้า ตัวหัวกล้องใส่ชุดสีน้ำตาลไปเปลี่ยนเป็นตัวไททันแขนเลื่อย ผมว่าของมันต้องดีแน่แน่ นี่ แน่เอาเถอะนะแล้วผม เพื่อนผมก็ได้ชวนไปลง Endless Mode ปะ โหมดมันเป็นโหมดที่ไร้จุดจบยังไงล่ะแสดง และแน่นอนที่แล้วผมก็ได้เดินเข้าไป ข้างใน มันก็ได้มีคนมาติดสอยห้อยตามเรานะ แต่เหมือนว่าคนคน แล้ว ผมก็เข้ามาแล้ว เพื่อ ไอ้คนที่มาเข้ามากับเรา มันก็วางตัวอะไรไม่รู้ แต่ ที่รู้ผมจำได้ว่ามันเป็นตัวผู้หญิง ใช่ ผมจึงมาวางข้างหลัง ไม่ ผมจึงมาวางเจ้าไมโครเวฟแมน แมงบริเวณข้างหลังตรงนี้และหลังจากนั้นก็ฟาร์มยาวๆ เพื่อนผมก็ได้วางตัวนี้มันชื่อซานต้าทีวีแมน ผมจำได้นะว่าตอนนั้นผมยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ผมลืมแล้วว่ามันทำอะไรได้เอ๊ะ และในตอนนี้ผม นั่น ก็ได้เดินไปทั่ว ทั่วรอยพวกนี้มันตาย ตาย เอาง่ายๆก็ คือโหมดนี้ นี่มันก็โหมดไร้จุดจบนั่นแหละครับ ใครเคยเล่น All Star จะรู้ ว่ามันเป็นยังไง ไง เดี๋ยวครั้งหน้าผมนั่นจะลองไปเล่น All Star ดูบ้าง ใช่ ผม ระวางเจ้าลักกี้กี่สปิเกอร์แมน แมนลงไป ใช่ ไอตัวนี้มันโหดแน่ แต่ แล้วผมก็ได้ เพิ่งสังเกตว่าไอตัวแขนเลื่อยใหญ่ มันราคา 1,750 นี่ว่า เอ้ย ของมันจะดีไปไหนเนี่ย เนี่ยแสดง ว่าผมต้องเก็บตังค์ยาวๆ ยาวแต่ และบอสก็ออกมา ลาดกรีลาดอะไรสักอย่างลาดแกร็บอะไรสักอย่าง อย่างผมก็ไม่รู้ มันชื่ออะไร แต่ที่รู้ๆมันเลือดพอๆกับบอสในเลเวล easy สี่ซึ่ง มันก็ผ่านมาไกลอยู่นะแต่เพื่อนผมก็วางตัวไททันลงมาซึ่งแขน แต่แขนมันไม่ใช่แบบผมนะสิของผมมันเป็นแบบเลื่อยแต่ของเพื่อนผมมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ และหลังจากนั้น ก็ง่ายแล้วครับเพราะเพื่อนผมมันวางไททันแล้วนะสิผมที่อิจฉาเลยว่าไททันของผมบ้างซึ่งแขนเลื่อยของมันก็แบบกิ๊กก๊อกมาก มากแล้วดูขามันสิ2,000ไอ้แม่ย้อย ย้อยมานะ หลังจากนั้นก็รอฟาร์มยาวๆนะ ยาวเอ้ย ผมนั่นก็ได้ดูกับ skill การโจมตีของมันสักหน่อยแต่การโจมตีของไอ้หมอนี่มัน แม่งดูกระจอกมากนะ แต่ผมก็เข้าใจนะครับเพราะมันแค่ขั้นแรกเองเพื่อขั้นต่อไปอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้ ใช่ผมก็รอต่อไปนะครับค่าอัพ 2,000 กูจะเอาตังค์ไว้ที่ไหน ในวันนี้เอ้ยเหรอ ผมนั่นเลยเหรอ ทำการลอง รอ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 แล้วก็รอจนในที่สุดบล็อกก็โผล่มาแต่ดูเลือดมันเซ่ 7 4 แสนน่ะ แล้วผมจะเอาตังค์ไปที่ไหน ไปสู้ ตัว เพื่อนผมก็พอตีได้อยู่แต่ประเด็นก็คือไอ้นี่มันโคตรถึก และประเด็นอีกอย่างก็คือตัวของผมมันตีไม่ตาย แล้วผมจะไปหาตัวไหนมาสู้กับมันวันนี้นี่ ขนาดไมโครเวฟแมนที่ผมว่ามันโหดแล้วนั้นยังโจมตีมันไม่เข้าเลย และคงไม่ต้องเดา อะไรให้ยากในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วนั้นผม นั้นพยายามกด auto พยายามกด skip wave เพื่อให้มีเงิน แต่ดูมันจะไม่ได้ช่วยอะไรแถมมันช่วยทำให้มันมาเยอะขึ้นด้วย เอ้ยแล้วดูขั้นต่อไปของมันสิอีกไม่กี่สิบบาทเอง เฮ้ยแล้วจากนั้นก็ไม่ต้องเดา ครับไอ้ตัวนี่มันเดินมาถึงนี่แล้วอะ แล้วแต่ผม นั่นด้วยความที่ผมยอมไม่ คนไม่ยอมใครผมจึงไม่ตัวนี้เพิ่มแต่ damage ของเริ่มต้นของมันโคตรกากเลย แต่ดูเลือดของมันนั่นสิ 80,000แล้วผมจะเอา damage ที่ไหนไปสู้วันนี้ เนี่ยและไม่ต้องเดาอะไรให้ ยากครับมันมาถึงจุดนี้แล้ว นะครับ มันก็เข้าบ้านเรา ไปอย่างหนึ่งทีนะ ต่อ หลังจากนั้นผมก็ขายตัวนี้ นี่และดูนี่สิมันหลุดมาอีกแล้วแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะรับมือไหวอยู่ผม ยังทำการอัปเกรด แต่เดี๋ยว ผมอัปเกรดไปเลยใช่เหรอผม ก็นำวางตรงนี้และอัปเกรดเพิ่มและเพื่อนผมก็วางตัวอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันรับไปแล้ว แล้วผม เพื่อนผมมันก็อัปเกรดมันคือไททันเซอร์พีเกอร์แมนและดู damage ของมันนั่นสิ500 100ถือว่าไม่ได้การนะแต่ประเด็นก็คือไอ้หมอนี่มันโผล่ มาแล้วมันก็ได้ก็ช่วยเราได้อยู่แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าขอไปกินข้าวก่อนแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรายังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ติดสอยห้อยตามเรามา ซึ่งมันก็เดิน ทางมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเห็นว่าเสียงผมแปลกๆก็ไม่ ต้องแปลกใจตอนนี้ผมคอแห้งนะ แห้ง นะครับแล้ว ตอนนี้กำลังพากอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะครับเสียงผมแห้งอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็กลับมา และดูนี่สิบอสอะบอส toilet 3ตัว แต่มันก็ไม่ได้ปัญหา จะรู้เพื่อน แล้วแต่ ได้ดูเหมือนว่าคู่หูใหม่ของ และเหมือนว่าเพื่อนของผม อันจะปล่อยมันหลุดมาอีกแล้ว มา แล้วไม่ต้อง เดาอะไรให้ยากครับไม่ถ้าหากมันหลุดมาถึงขนาด นี้นั้นก็บ้านแตกครับ เอาง่ายๆก็คือโหมดนี้มันเป็นโหมดไร้จุดจบมาลงแต่เพียงแค่ไม่กี่เว็บกูก็แพ้แล้ว ผมได้ช้ำใจจากการแพ้มากผม จึงรีบวิ่งไปที่ Marketplace เลย แล้ววิ่งไปยังใส่ เกียร์หมานี่ หมาแต่ ดูเหมือนว่า ภาพของผมเมื่อกระตุกนิดหน่อยคนมันเยอะโคตรนะ แล้วพอ ผมมาลังหาตัวละคร แล้วก็เห็นว่าไอ้พวกตัวหายากนั้นนะราคามันเป็นร้อยเป็นพันเลยนี่ว่า แต่ ผมก็ไม่เป็น อะไรแล้วผมก็รอไป และ ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังหาเลือกซื้อตัวละครอยู่นั้นผม ได้สังเกตว่าระดับ Legendary มันก็ไม่ได้ หายากนี่หว่าแต่ประเด็นก็คือกูไม่มีตังค์ใช่ไม่มีตังค์เลยสักบาทเนี่ย ถึงแม้จะมีตังค์พอซื้อไอ้ตัวทีวีบันนี่ ลาดบันนี่แมนตัวนี้ก็ตาม แต่ผมก็ไม่เลือกไม่ซื้อ แล้วผมก็เจอที่ตัวที่ถูกใจ ผมรีบซื้อมันมาทันที มันคือ Rocket Cameraman นี่นะครับผมเอ็หัวไอ้ลำโพงโถส้วมมันก็ถูกปลดประจำการรีบใส่ตัวนี้เข้ามาทันทีโอ้โหกลายเป็นลูกรักคนใหม่ ใหม่ของโคตรดี ดีตัด แล้วผมก็นำมาลงด่าน hard แล้วผมก็ผ่านเฉยนะใช่ผมผ่านด่าน hard เลย แล้วหลังจากนั้นผมก็ตัดคลิปยาวๆเลย ยาวเลยทันนั้นนะ แล้วผมก็ได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันโหดแค่ไหนแต่และคุณไม่ได้สังเกตอะไรใช่ไหมใช่ตังค์ผมมันลดแล้วก็มีตัวใหม่มา แต่ไอ้ตัวนี้นี่ดูเหมือนว่า damage จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็นี่เป็นการจบคลิป EP 2 2นะ หากว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย จุ๊บๆ